โดยรวมมันก็ลื่นอยู่คุณผู้ชมครับ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลจุดโจสวัสดีทุกคนเกรนทุกคนนะครับมีกับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้มชม วันนี้นะครับก็เราจะมาโหลด BlueStacks ห้าชมพร้อมตั้งค่ากันนะครับชมครับผมก็จะสอนโหลด BlueStacks ห้าตั้งค่า ให้ลื่นให้แบบเมาส์ไม่หลอนไม่กระตุกคุณผู้ชมครับก็ เราผมก็จะมาโหลดด้วยคุณผู้ชมอันนี้คือ BlueStacks สี่คุณผู้ชมที่ผมใช้อยู่คุณผู้ชมครับผมก็จะมาลบอันนี้ทิ้งแล้วก็จะโหลดใหม่คุณผู้ชมจะโหลดเป็น BlueStacks ห้านะครับ ก็ วิธีลบนะคุณผู้ชมครับลบแบบถูกวิธีคุณผู้ชมบางคนอาจจะหยิบใส่ถังขยะเฉยคุณผู้ชมครับมันจะไม่หายทั้งหมดคุณผู้ชม เราต้องเข้าไปลบในโปรแกรมคุณผู้ชมครับก็ วิธีลบถ้าเกิดของคอมใครที่แบบว่าลง Windows มาแล้วเขามีแผงควบคุมมาให้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับคือมีแผงควบคุมอย่างเงี้ยมีหน้าตาแผงควบคุมอย่างเงี้ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้าที่ ถอนการติดตั้งโปรแกรม คือถ้าของใครที่มีอย่างเงี้ยก็โชคดีไปคุณผู้ชมง่ายหน่อย แต่ถ้าใครที่ไม่มี ไม่มีคุณผู้ชมครับเข้าที่ Windows คุณผู้ชม เข้าที่ตั้งค่านะครับ เร็วหน่อยนะแล้วก็เข้าที่แอปพลิเคชัน หลังจากนั้นนี่คุณผู้ชมครับบรรทัดแรกเลยแอปและคุณลักษณะก็คืออันแรกที่มันจะขึ้นอย่างเงี้ย ให้กดเข้าไปที่นี่คุณผู้ชมครับโปรแกรมและคุณลักษณะคุณผู้ชมข้างบนนี่ นี่ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบที่ผมเข้าในตัวนั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมหลังจากนั้นเราก็มาลบคุณผู้ชม อันนี้ BlueStacks App Play อันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือตัวเล่น Line Ranger ผม พอดีผมลง BlueStacks สองเวอร์ชันนะคุณผู้ชมครับมี เป็น BlueStacks สี่อาร์ App Play อยู่นี่ว่ะ มี BlueStacks สี่กับ BlueStacks ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับก็คือว่าผม ลงสองเวอร์ชันถ้าเกิดเราถอนการติดตั้งคุณผู้ชมเรา double click ก่อน แล้วเห็นไหมมันจะขึ้นว่าถอนการติดตั้งเรากดใช่ไปคุณผู้ชมครับ เขาจะถามว่าทำไมเราถึงถอนการติดตั้งคุณผู้ชมเล่นเกมกระตุกไปเลยแล้วกันต่อไปคุณผู้ชมครับ เรียบร้อย BlueStacks สี่ถูกถอนการติดตั้งแล้วคุณผู้ชม เสร็จสิ้น โอเค เมื่อถอน BlueStacks สี่ใช่ไหมคุณผู้ชมครับผมก็จะไปโหลด BlueStacks ห้านะคุณผู้ชมครับก็อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วผมขอถอนการติดตั้งทิ้งไปเลยแล้วกันคุณผู้ชม พี่แล็กนาล็อก หายไปไหนวะผมไม่เล่นนานแล้วคุณผู้ชม เมื่อถอนการติดตั้งแอปที่เราไม่ต้องการเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับถอนเฉพาะแอปที่เราไม่ต้องการอะไรที่เราไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมครับอย่าไปถอนมั่วซั่วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจ๊งนะครับคุณผู้ชม โอเคถอนแค่แอป BlueStacks พอคุณผู้ชมหลังจากนั้นปิดกากบาทไปหมดมา BlueStacks ก็จะหายไปแล้ว พวกไอ้ข้างเคียงก็จะหายไปด้วยคุณผู้ชมครับก็ทีนี้เราก็จะมาโหลด BlueStacks ห้ากันคุณผู้ชมครับก็ เข้า Google ก่อนคุณผู้ชมครับบ้านใครมี Google Chrome เป็นแบบไหนก็เข้าแบบนั้นคุณผู้ชม ของผมเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็พิมพ์ไปว่าเออ บูส อ่า ก็ สำหรับใครที่ แบบว่าคือพี่ครับผมขี้เกียจพิมพ์ครับพี่ทำไงดี เดี๋ยวพี่เอาลิงก์นะผู้ชมลิงก์ของ BlueStacks ห้าผู้ชมที่ดาวน์โหลดเนี่ย ไปทิ้งให้เลยผู้ชมครับพอเข้ามาหน้าต่างนี้ปุ๊บกดดาวน์โหลดผู้ชมครับง่ายๆ โอเคผู้ชมโหลดเสร็จแล้วผู้ชมครับลิงก์นี้เดี๋ยวพี่ให้แปะให้นะผู้ชมครับสำหรับใครที่ว่าเออขี้เกียจว่า เออขี้เกียจหาผู้ชมเมื่อโหลดเสร็จแล้วผู้ชมครับให้เรา เข้าไปหาในโฟลเดอร์ก็ได้หรือว่าจะเข้านี้ผู้ชมกดคลิกตรงนี้แสดงในโฟลเดอร์มาผู้ชมครับนี่ก็จะอยู่นี่ ถ้าน้องอยากติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์อื่นหรือว่ายังไงที่ว่าน้องมีมากกว่าหนึ่งไดรฟ์เช่นไม่ใช่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ E อย่างนี้ผู้ชมครับก็ สามารถย้ายแอปติดตั้งได้ผู้ชมแต่ว่าผม ขี้เกียจผู้ชมครับผมก็ double click ไปเลยผู้ชมครับนี่แล้วกดติดตั้งไปเลยผู้ชม คือผมไม่อยากย้ายอะไรผู้ชมครับนี่ครับกดติดตั้งเสร็จปุ๊บถ้าคอมใครช้าก็อาจจะช้านิดนึงผู้ชมแล้วถ้าคอมใครแรงก็อาจจะแรงหน่อยผู้ชมครับ โดยรวมแล้วคอมผมแรงผู้ชม ก็เลยว่าอาจจะเร็วนิดนึงผู้ชม ยุบหน้าจอก่อน อ่ะ ส่วนหน้าจอนี้ก็จะปิดเลยก็ได้ผู้ชมแต่ผมยุบไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะผู้ชมครับ เออกำลังบอกว่าคอมแรงครับแป๊บเดียว ช้าเฉย ดูก่อนพรุ่งนี้ใช้ในการ stream อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ หน้าจอเดสก์ท็อปอย่าปล่อยให้รกมากผู้ชมครับถ้าเกิดอะไรที่เราไม่ใช้เราก็เก็บเข้าโฟลเดอร์ไว้ผู้ชมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย พวกเกมพวกแอปอะไรที่ผมไม่ใช้ผมก็จะเก็บเข้าโฟลเดอร์ผู้ชมคือแบบใช้ไม่บ่อยหรือไม่ค่อยได้ใช้จะเก็บลงโฟลเดอร์ไว้นะผู้ชมครับอย่าง Green Hill พักที่ไม่ค่อยเล่นเลยผู้ชมครับแต่ว่าก็เล่นอยู่เพราะว่ามัน เออชอบกินนี่ผมเน็ตผมผู้ชมครับผมก็เลยไม่ค่อยเล่น พี วี ก็ไม่ค่อยเล่นเก็บเข้าไปก่อน ร้านค้า Steam อะไรที่ไม่ค่อยอันนี้อะไร Twitter ไม่ค่อยเล่น ร้านค้า Steam ขยันขึ้นจัง ทำไมร้านค้า Steam ผมขยันขึ้นจังคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับ โอเคเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วแอนเมื่อกี้ที่ผมทำไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชมผมแค่เก็บหน้าจอผมเฉยๆคุณผู้ชมให้มันดูไม่รกมากคุณผู้ชมครับ ก็เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะได้นี้มาคุณผู้ชมครับเก็บไปเก็บมาก็ยังรกเหมือนเดิม โอเคคุณผู้ชมช่างหน้าจอผมเถอะ โอเคพอเราได้หน้าต่างนี้มาคุณผู้ชมครับเราก็ ทำการลงทะเบียน Play Store คุณผู้ชมแล้วก็ทำการโหลด Free Fire คุณผู้ชมครับผมก็จะล็อกอิน Play Store ก่อนคุณผู้ชมครับขออนุญาตล็อกอิน Play Store แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเออล็อกอิน Play Store เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเราก็จะได้มาเป็นหน้าต่างนี้คุณผู้ชมก็คือหน้าต่างของ Play Store คุณผู้ชมก็เหมือนในโทรศัพท์คุณผู้ชมมันเป็นแอปจำลองคุณผู้ชมผมก็จะโหลด เอฟ เอฟ คุณผู้ชมครับนี่ พิมพ์ว่า เอฟ เอฟ ก็ไม่เจอ งามไส้อ๋อพิมพ์ F ตัวเดียวถึงจะเจอคุณผู้ชมครับโอเคติดตั้ง Free Fire ครับ โอเคถ้าคอมใครเร็วก็จะเร็วคุณผู้ชมคอมใครช้าก็จะช้านิดนึงตรงนี้ก็รอได้ก็รอนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้มันเร็วแล้วกัน โอเคคุณผู้ชมครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็กดเปิดไปเลยคุณผู้ชมครับก็จะได้ Free Fire มาแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ จัดการกับ Free Fire ทีมผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเขาไปตั้งค่าอะไรกันนะคุณผู้ชมเป็น BlueStacks ห้าจุดสองจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อนุญาตไปหมดคุณผู้ชมครับแรกๆขึ้นเลยมาก็อนุญาตไปคุณผู้ชมเพราะเป็นการโหลดเกม Free Fire คุณผู้ชมครับเห็นปะเนี่ยเขาทำการโหลดตื้อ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 ทุกอย่างเข้ามาคุณผู้ชมครับก็ จะได้เล่นกันแล้วคุณผู้ชมครับหลังจากก็โหลดให้เสร็จก่อนคุณผู้ชมครับโหลด Free Fire ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูคุณผู้ชม ถึงผมจะไม่ค่อยชอบเสียงอะไรแต่มันก็โอเคคุณผู้ชม ได้หน้าต่าง BlueStacks มาแล้ว โอเคคุณผู้ชมได้หน้าต่าง BlueStacks มาแล้วเราก็ login ล็อกอะไรให้เสร็จนะคุณผู้ชมครับผมก็จะทำการ login เฟซผมคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละ ที่ login แล้วคุณผู้ชมเป็นระบบล็อกสองชั้นก็จะขึ้นอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็คือยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็เข้าได้เลยคุณผู้ชม โอเคผมขอย้าย BlueStacks ไปไว้ฝั่งนี้กันปกติผมจะเอาจอคอมคุณผู้ชมไปไว้ฝั่งนี้คุณผู้ชมครับก็คือจอเกมอ่ะผมจะเล่นไม่เต็มจอนะครับเพราะผมเล่นอยู่จอเดียวผมจะย้ายฝั่งนี้และอีกฝั่งนึงผมจะทำเป็นจออ่านคอมเมนต์นะคุณผู้ชมครับอย่างที่ใครเคยเห็นใน stream ผมก็จะเห็นอยู่คุณผู้ชม โอเคเมื่อได้เข้ามาแล้วคุณผู้ชมครับเราก็มาโหลดแพ็คเสริมโหลดนู่นโหลดนี่ไปเรื่อยคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเน็ตบ้านนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ปล่อยโหลดไปคุณผู้ชม อะไรมาก็ไม่รู้คุณผู้ชมมามาเริ่มตั้งค่าดีกว่าคุณผู้ชมครับอย่างแรกคุณผู้ชมครับผมก็จะ ทีนี้มาสอนตั้งค่านะคุณผู้ชมคลิปนี้อาจจะยาวคุณผู้ชมแต่ว่าดูให้จบคุณผู้ชมครับโอเค ก็ตั้งค่าก็ไปที่เอ่อนี่คุณผู้ชมกดสามเหลี่ยมเอ้ยสามขีดคุณผู้ชมแล้วกดตั้งค่า นี่คุณผู้ชมมาเริ่มจากอันแรกคุณผู้ชมประสิทธิภาพคุณผู้ชมตรงนี้ ให้เลือก คือ ซี พี ยู อ่ะ เราต้องดูว่า ซี พี ยู เรามีกี่ core คุณผู้ชมครับก็คือแบบ ของพี่อ่ะ ซี พี ยู พี่มีหก core คุณผู้ชมครับส่วนของน้องถ้าเกิด ซี พี ยู มีสาม core หรือว่าสอง core หรือว่าสี่ core คุณผู้ชมครับเราก็เลือก ซี พี ยู ให้เหมาะสมคุณผู้ชมว่าเราจะ ซี พี ยู กี่ core คุณผู้ชม ในกรณีของพี่ก็คือพี่มีหก core พี่ก็เลยใช้สี่ได้เลยคุณผู้ชมครับแต่ถ้าใครมี ซี พี ยู น้อยกว่าหก core เช่นมีสาม core อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับก็อาจจะเลือกหนึ่งหรือถ้าเกิดมีสี่ core ก็อาจจะเลือกสองหรือถ้าเกิดน้องมีสี่ core แต่น้องอยากเล่นอย่างเดียวน้องไม่ได้ stream เลยไม่ได้ทำอะไรเลยคุณผู้ชมครับก็กดกำหนดเองคุณผู้ชมครับแล้วก็เลือกคุณผู้ชมครับสามก็ได้คุณผู้ชมครับคือแบบว่า ถ้าใครที่มี ซี พี ยู สี่ core แล้วคือแบบต้องการให้เกมมันลื่นมากอ่ะก็เลือกเป็นสามคุณผู้ชมครับคือแบบว่าเอา ซี พี ยู สามตัว มาใช้กับเกมเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็หนึ่ง core ไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงอะไรเรื่อยๆคุณผู้ชมตอนสตรีตอนที่เราเล่นเกมคุณผู้ชมแต่ถ้าใครเป็น stream คุณผู้ชมครับก็แนะนำให้เป็นสองนะครับเพื่อว่าความลื่นที่ว่ามันเท่ากันคุณผู้ชมโอเคนะแต่ของพี่คือพี่มี ซี พี ยู หก core พี่ก็ปล่อยสี่พอคุณผู้ชมครับ ถามว่าทำไมพี่ไม่ใช้ห้าเลยครับคือมันเยอะไปคุณผู้ชมเอาแค่สี่ก็พอแล้วแค่นั้นก็พอแล้วครับคุณผู้ชมส่วนแรมก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมของใครถ้าเกิดของใครแรมเยอะ ถ้ามีแรมแปดขึ้นไปคุณผู้ชมครับใช้สี่ไปเลย แต่ถ้าเกิดใครว่าเอ้ยพี่ครับสี่มันน้อยไปครับผมมีแรมมากกว่านั้นคือแบบของพี่มีแรมสิบหกก็คือจะใส่มากกว่านั้นก็ได้คุณผู้ชมแต่ว่ามันได้สูงสุดแค่สี่แหละก็ใส่สี่ไปดีกว่าคุณผู้ชม ส่วนนี้ ประสิทธิภาพสูงคุณผู้ชมให้เลือกไปเลยคุณผู้ชมประสิทธิภาพสูงนะครับ frame rate อันนี้เลือกต้องเลือก high frame rate คุณผู้ชมอันเปิดอันแรกคุณผู้ชม เปิดแรก high frame rate ก็รูดให้สุดคุณผู้ชมครับแล้วก็อันที่สองคือแสดง frame rate คุณผู้ชมขณะเล่น โอเคบันทึกการเปลี่ยนแปลงเขาจะบอกให้ restart รีไปเลยคุณผู้ชมครับ ต้องใช้เวลาในการรีแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โฟลเดอร์รูปเดี๋ยวผมไปหา โบชัวผมก่อนคุณผู้ชมครับผมเก็บ โพยไว้เหมือนกันคุณผู้ชมนี่ผมมีโพยเออ ผมทำถูกอยู่ใช่ไหมผมมีโพยอยู่เนี่ย อ้าวเลื่อนไม่ได้ ไปเลื่อนไงวะ โอเคแรกสี่คอแล้วก็ประสิทธิภาพสูง อ๋อนี่ของ BlueStacks สี่คุณผู้ชมไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่คุณผู้ชมแต่ผมจะตั้งค่าตามนั้นแหละมา เข้า Free Fire ต่อคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับพอหลังจากที่เรารีเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นงานต่อไปมาหน้าจอแสดงผลคุณผู้ชมหน้าจอแสดงผลคุณผู้ชมครับถ้าจอใครเป็นจอสัก สิบเก้า นิ้วหรือทั่วไปคุณผู้ชมตั้งให้ตามขนาดหน้าจอตัวเองคุณผู้ชมหลักๆก็จะเป็นตรงนี้แหละ นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบคุณผู้ชมครับแต่ว่า รายละเอียดที่แนะนำโอเคคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีตรงนี้มีรายละเอียดที่แนะนำคุณผู้ชมให้ตั้งตามรายละเอียดที่เขาแนะนำนะเพราะว่าขนาดจอแต่ละคนไม่เท่ากันของพี่มัน ยี่สิบสอง นิ้วนะครับหน้าจอมันก็เลยจะไม่เหมือนกับเจ็ดร้อยยี่สิบเท่าไหร่คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนั้น ส่วน ดี พี ไอ คุณผู้ชมครับตรงนี้ มีหนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบแล้วก็อันนี้คุณผู้ชมครับเพราะมามาความหนาแน่นพิกเซลคุณผู้ชม อันนี้แนะนำนะคุณผู้ชมครับแนะนำนะในแบบของพี่นะ เลือกหนึ่งร้อยหกสิบคุณผู้ชมครับปกติถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาจะเลือกสองร้อยสี่สิบใช่ไหมแต่ว่าพี่อะเลือกอยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบคุณผู้ชมแล้วก็เมาส์เลือกเป็นตัวนี้คุณผู้ชมเป็นตัวนี้เพราะว่า พี่ชอบคุณผู้ชมมันสวยดีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมาย restart อีกรอบหนึ่ง เปิดนานเหมือนกันนะครับนี่เออพูดไปเล่นไป โอเคคุณผู้ชมยังไม่ต้องเข้าเกมหรอกครับเดี๋ยวก็ต้อง restart อีก <laughs> ก็ตั้งมาถึงจอแสดงผลแล้วคุณผู้ชมต่อไปก็ นี่คุณผู้ชมครับตรงนี้ตรงประสิทธิภาพคุณผู้ชมให้เลือกตรงนี้ อัน open คุณผู้ชมเลือกอันนี้ถูกแล้วคุณผู้ชมส่วนนี้ ให้เลือกโทรศัพท์คุณผู้ชมครับเราก็ใช่โทรศัพท์ปะวะ แป๊บนึงครับขอดูภาพต่อไปก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอดูโพยแป๊บนึงคุณผู้ชมครับอันนี้คือโพยที่ผมเคยตั้งคุณผู้ชมครับ ไม่มีให้เลือก แสดงไม่ใช่คุณผู้ชมอันบนน่าจะออกไป ปิดการใช้งานคุณผู้ชม แล้วก็ อ๋ออันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น แอล จี คุณผู้ชมอันนี้ตั้งเป็น แอล จี นะครับส่วนนี้ปิดการใช้งานคุณผู้ชมครับอันนี้คือ ตัวนี้ไม่เปิดแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็มาบันทึก รีอีกแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับหลังจากที่รีไป สามสี่ รอบคุณผู้ชมครับแล้วเราก็มาตรงนี้ อันนี้คือ Audio อ๋อ Audio ตรงนี้ไม่เลือกคุณผู้ชมครับ ส่วน Game Pad อันนี้ก็ไม่เลือกคุณผู้ชมครับความชอบ อันนี้ไม่เลือก อ่ะอันนี้คือเลือกรุ่นโทรศัพท์คุณผู้ชมครับอันนี้คืออันเนี่ยอันที่เอ่อถัดจากความชอบคุณผู้ชมเลือกรุ่นโทรศัพท์ตอนนี้เขาเลือกเป็น เขาเลือกเป็นอะไรวะนะวันเพย์ห้าด้วยคุณผู้ชมครับเราก็เลือกคุณผู้ชมเลือกเป็น ASUS คุณผู้ชมครับมี ASUS ให้เลือกมามีนี่คุณผู้ชมให้เลือกเป็น ASUS คุณผู้ชมครับ ASUS อาร์ โอ จี สองคุณผู้ชมให้เลือกไปตามนี้คุณผู้ชมแล้วก็กดบันทึกไปโอเคอันนี้ไม่ restart คุณผู้ชมครับ เลือก ASUS เสร็จต่อไปอันนี้ ไม่เกี่ยวหรอมั้งขั้นสูง แสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะ แสดงตำแหน่งลูกศร พร้อมข้อมูลการแตะ ไม่ดีกว่าเกะกะหน้าจอคุณผู้ชมครับ เชื่อมต่อ Android ที่ อืม โอเคครับไม่ไม่เกี่ยวคุณผู้ชมไม่ต้องเลือกโอเค ตามนั้นชมเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วคุณผู้ชมตั้งค่าตามพี่หมดแล้วคุณผู้ชมก็ปิดไปคุณผู้ชมหน้าจอเปิดเข้า Free Fire แล้วก็ไปโหลดให้เสร็จคุณผู้ชมโอเคสรุปโพยที่เอามาใช้อะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชม โอ้ยเซ็งเลยคุณผู้ชมครับโอเค เราก็จะมาดูคุณผู้ชมว่ามันลื่นโอ้โห เอ พี เอส ดู เมื่อกี้ขึ้นไปสองร้อยห้าสิบคุณผู้ชมเป็นไง ทะลุหลอดคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าสุดจัดนะคุณผู้ชมครับก็ตั้งค่าตามที่พี่บอกเลย แล้วจะมาดูมันลื่นไหมคุณผู้ชมครับตอนนี้ ว้าวคลิปยาวเหมือนกันคุณผู้ชมนี่ให้อ่ะเดี๋ยวผมต้องไปตัดออกคุณผู้ชม ไม่น่าปกติก็ถึงมาว่าแยกคลิปคุณผู้ชมไม่ว่าของคลิป เออสอนโหลดติดตั้งกับคลิปอื่นคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันจะยาวไปนี่เองคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมโหลดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปนี่กันคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวผมรอโหลดแป๊บนึง โอเค โอเคคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่โหลดไฟล์กันเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมครับผมก็จะทำการคุณผู้ชมตั้งค่าคุณผู้ชมครับก็วิธีตั้งค่าก็ง่ายๆคุณผู้ชมครับดึงหน้าจอมาลงกลางนิดนึงกดตั้งค่าในเกมคุณผู้ชมครับก็คือการตอบสนองทุกอย่างคือเอาปกติไปหมดเลยคุณผู้ชมยังไม่ต้องไปตั้งอะไรคุณผู้ชมครับ แล้วกดมาที่ตรงนี้คุณผู้ชมหลังจากนั้นก็เลือกระเบิด ระเบิดใครถนัดแบบคู่ก็เอาแบบคู่มาเลยคุณผู้ชมใครถนัดแบบเดี่ยวก็แบบเดี่ยวคุณผู้ชมครับ โอเคผมถนัดแบบคู่ผมก็จะแบบคู่คุณผู้ชมแล้วก็ reload ด่วนเอาด้วยท่านผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนเอามาด้วยท่านผู้ชมครับโอเค ไปปรับแต่งกันท่านผู้ชมโอเคครับ พอเข้ามาหน้าจอเกมแล้วจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนอื่นขอเอาแป๊บนึง ขออนุญาตท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับ อืม โอเค จะหลับแล้วท่านผู้ชมง่วงมากครับโอเคมาเริ่มตั้งค่าหน้าจอท่านผู้ชมอย่างแรกให้เราตั้งค่าหน้าจอเกมเราก่อนท่านผู้ชมครับคือหน้าจอเกมเนี้ย ตั้งให้เหมือนอย่างที่เราชอบท่านผู้ชมใครชอบไหนก็ตั้งงั้นท่านผู้ชมผมจำไม่ได้ว่าผมตั้งไงเนาะ ผมตั้งยังไงท่านผู้ชมแต่จำได้ผมจะลดขนาดทุกอย่างท่านผู้ชมครับลงไปก่อนแล้วก็ไว้มุมท่านผู้ชม ผมก็จะไล่ตั้งตามแบบของผมท่านผู้ชมทุกคนจะตั้งตามผมก็ได้ท่านผู้ชมหรือจะตั้งแบบเออตัวเองก็ได้ท่านผู้ชมครับคือแบบ อืม ถ้าตั้งกับผมหลักๆเลยทุกอย่างผมเอาเล็กหมดเลยท่านผู้ชมเพราะว่าคือผมไม่ค่อยได้ใช้ แต่นี่ถ้าไม่เอาเล็กสุดท่านผู้ชมเดี๋ยวมองไม่เห็น เพราะเราต้องเห็นท่านผู้ชมว่าเรามีคูดมีอะไรเท่าไหร่ท่านผู้ชมว่าโอเคเมื่อทำทุกอย่างให้มันเล็กลงแล้วก็ ไอวอลกับระเบิดก็เหมือนกันท่านผู้ชมทำให้เล็กแต่ไม่ต้องเล็กมากท่านผู้ชมเดี๋ยวมองไม่เห็นท่านผู้ชม อันนี้ เอามาวางนี่ เพราะว่ามันจะมีวงกลมขึ้นตรงนี้ท่านผู้ชมเวลาเรากดใช้ผมก็เลยว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช้ ไม่ใช้ท่านผู้ชมปิดไปเลย นะครับ โอเคส่วนนี้ก็เอาไปไว้ใกล้ๆนู้นหน่อยโอเคไว้นู่น โอเคท่านผู้ชมครับทีนี้เราก็มาเริ่มย้ายของกันท่านผู้ชมย้ายของที่เรา ใช้จริงๆอ่ะไว้ตรงไหนท่านผู้ชมก็ไว้ตรงนั้นท่านผู้ชมครับก็ ประมาณนี้นะที่ผมใช้ ขนาดนิดนึงโอเคท่านผู้ชมครับ อันนี้ตั้งตามชอบนะท่านผู้ชมไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะท่านผู้ชมครับคือ แต่ถ้าใครอยากตั้งตามผมเป๊ะๆเลยก็ตั้งได้ท่านผู้ชมครับอันนี้คือ ไม่ห่วงนะครับตั้งตามตัวตามที่เราชอบก็ได้ตั้งตามผมก็ได้ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดชอบผมก็ตั้งตามผมก็ได้นี่อะไรอย่างงี้ท่านผู้ชม ส่วนระเบิด มันจะบังจอว่าถ้าอยู่ข้างบน แต่ปกติผมมองแต่ข้างบนท่านผู้ชมก็เอาไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับผู้ชมครับผมตั้งอยู่ราวนี้ผู้ชมเฮ้ยแต่อันนี้เอาใหญ่นะผู้ชมครับกล่องยาเพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็น ได้ดูว่าตัวเองมียากี่กล่องผู้ชมครับไม่งั้นเดี๋ยวแบบ หายาไม่เจอผู้ชมเครียดเลยผู้ชมถ้าหายาไม่เจอเนี่ย โอเคผู้ชมเมื่อวางทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการไปตั้งนี่ผู้ชมครับคลิกขวาตรงนี้เลย คลิปนี้ถ้ายาวไปต้องขออภัยผู้ชมถ้าเกิดเป็นหน้าจออย่างนี้ผู้ชมมันเยอะแยะผู้ชมให้เลือกเป็นอันนี้ผู้ชมครับ standard ผู้ชมครับก็เลือกอันที่สองผู้ชมครับมันจะยาวๆกว่าอันเขาหน่อย ของเขาเป็น smart ผู้ชมของเราเลือก standard ผู้ชมโอเคอะเมื่อเราเลือก standard เรียบร้อยแล้วผู้ชมเราก็เลือกผู้ชมเอา แปะ อันนี้ผู้ชมครับก็ยุบเอาไปไว้ตรงนู้นผู้ชมครับคือใหญ่ไปผู้ชมครับก็ ย่อเขาลงนิดนึงผู้ชมครับคือให้เขาเล็กหน่อย โอ้ยไม่เปลี่ยนเด้โอ้ยเซ็ง อ้าวไม่ไปผู้ชมไม่ไป เฮ้ย ไม่ไปจริงๆผู้ชมครับคือ อะไรกันครับเนี่ย โอเคผู้ชมครับไปแล้วผู้ชมครับคือ จะเอาไปไว้ข้างล่างผู้ชมครับก็ย่อนิดนึง โอเคผู้ชมก็เอาปุ่มนี้ไว้ล่างผู้ชมหลังจากนั้นก็มาทำการย้ายปุ่มที่หน้าจอผู้ชมปุ่ม V นี่คือปุ่มมองกับหลังผู้ชมปิด ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรไม่รู้ผู้ชมเอามาปิดแล้วกัน ปุ่มนี้เป็นปุ่มวิ่งผู้ชมครับก็วิ่งอยู่ไหนอะวิ่งผมอยู่นี่ผู้ชม spacebar เป็นปุ่มกระโดดผู้ชมครับ คลิกขวาเป็นปุ่มเล็ง แล้วก็ G นี่คือเอออะไรนะ เอาไปเต้นแล้วกันผู้ชมครับผมใช้ G เป็นตัวเต้นนะผู้ชมถ้าใครสงสัยว่าเต้นยังไงครับพี่ก็เดี๋ยวพี่ทำให้ดู นะครับอันนี้ก็ ปิดไปผู้ชมเราเฉพาะปุ่มที่เราใช้ผู้ชม G ตัวนี้ไม่ได้ใช้ผู้ชมครับ แล้วก็ปกติ B กับ V เนี่ยผมจะกด skill ผู้ชมครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าปุ่มไหนผู้ชมก็เป็นว่าสองปุ่มแล้วกัน เพราะบางทีผมชอบกดผิดกดถูกผู้ชมก็ตั้งเป็นสองปุ่มผู้ชมกดโดนสองปุ่มนะปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่มเปลี่ยนกันแล้วกันผู้ชมครับส่วนระเบิด ผมเลือกเป็นสี่ผู้ชมไอวอลผมเลือกเป็น E ผู้ชมครับใครจะตั้งไงก็แล้วแต่ผู้ชมครับแต่ผมตั้งอย่างนี้นะผู้ชม สองเป็นตัวกลางผู้ชมสามเป็นตัวมีดผู้ชมครับสี่ตัวนี้ปิดทิ้ง ผมตั้งไม่เหมือนชาวบ้านผู้ชมอย่าตั้งตามผมมากนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวจะเล่นกันไม่ได้ผู้ชม ใครถนัดแบบไหนตั้งนะตัวรีเมาส์เอ้ยนี่เก็บของนะวะ F ตัวรีเมาส์ผู้ชมเป็น เอฟ หนึ่ง อยู่ผู้ชมครับถ้าเกิดใครถนัด เอฟ หนึ่ง ก็กด เอฟ หนึ่ง ไปแต่ผมถนัดกดหนึ่งนะครับผมจะกดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องสนใจนะครับคือผมถนัดอย่างนี้ผู้ชมไอ้สองตัวนี้ไม่รู้มีความสำคัญไงแต่เอาไว้ใกล้ๆกันผู้ชมครับกันเมาส์หลอนนะผู้ชมคือมันมีช่องว่างอยู่ที่ไม่มีอะไรนะผู้ชมอย่าปิดมันทิ้งนะครับเอาวางไว้กับเมาส์นะครับ ถามว่าทำไมครับพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่า อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าผู้ชมครับเพราะว่ามันทำให้เมาส์น้องหลอนได้ครับถ้าเกิดน้องเอามันออกไปนะครับ ส่วนตัวนี้นั่งจะเอาเป็น C ก็ได้หรือ Z ก็ได้แล้วแต่น้องผู้ชมแต่พี่เอาเป็นตัวชิปนะผู้ชมพี่ถนัดนะผู้ชมเหมือนเกม พี บี นะครับ ส่วนแท็บนี่ก็เป็นกระเป๋าแน่นอนอยู่แล้วผู้ชมครับห้านี่คือพันยาผู้ชมครับ ส่วนขึ้นจากน้ำนี่เอาเป็น เออ ลูกศรขึ้นแล้วกันผู้ชมครับก็ คือแล้วแต่คนชอบผู้ชมอย่าไม่ต้องตั้งตามผมทั้งหมดก็ได้แต่ว่าจะตั้งตามผมก็ได้ผู้ชมผมไม่ว่า ไม่ห่วงนะผู้ชมครับแต่ว่าไม่ต้องตั้งตามหมดก็ได้เพราะกลัวไม่ใช่หรอกผู้ชมที่ไม่ให้ตั้งตามหมดเพราะกลัวน้องจะเล่นกันไม่เป็นนะครับโอเค ประมาณนี้เอ้ยมีเปลี่ยนกระสุนไวเปลี่ยนปืนไวสองผู้ชมโอเค ผมก็จะตั้งอยู่ราวๆนี้ผู้ชมนี่คือการตั้งค่าหมดของผมผู้ชมครับหลังจากเก็บทุกอย่างหน้าจอมาแล้วเพราะว่าผมอยากให้หน้าจอมันโล่งที่สุดผู้ชมครับไม่งั้นมันจะรกตาผู้ชมครับหลังจากนั้นกดตรงนี้ผู้ชมคลิกขวานี่ เราจะมาตั้งค่าเมาส์กันผู้ชมครับค่าบิตค่าเมาส์ค่าอะไรต่างๆผู้ชมครับก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโพยเหมือนเดิมผู้ชมครับ เที่ยวนี้หวังว่าโพยผมจะใช้ได้ผู้ชม ถ้าคลิปนี้ยาวไปต้องกราบขออภัยด้วยผู้ชมครับเนื่องจากว่า ผมมาตั้งให้ดูสดๆเลยผู้ชมเพราะว่าผมแบบว่าก็ก็ใช้เหมือนกันผู้ชมอยากให้เห็นแบบว่าว่าผมใช้จริงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผู้ชมถ้าอยากรู้มันดีไม่ดีไงปรึกษาหรือว่าใครเล่นแล้วเกิดปัญหาไงไปปรึกษาได้ที่ stream ช่อง pjtpe สองผู้ชมครับเพราะว่าผม stream อยู่ช่องนั้นก็จะใช้โปรแกรมนี้ตลอดผู้ชมครับก็โอเค ตัว เอ็กซ์ วาย ตรงนี้ผู้ชมครับ อย่าไปปรับมันนะผู้ชมครับมันมายังไงให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับถ้าไม่อยากให้เมาส์หลอนนะผู้ชม เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกห้า ห้าสิบ เนี่ย ห้ามปรับนะผู้ชมครับไม่งั้นเมาส์หลอนแน่ๆนะผู้ชมครับได้ลองแน่ๆครับถ้าเมาส์หลอนมาส่วนค่า ดี พี ไอ ตรงนี้ก็คือค่าความไวแกนความไวอะไรนะผู้ชมครับก็ เป็น ศูนย์จุดเก้า ผู้ชมครับ ศูนย์จุดแปด ผู้ชม ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดแปด ผู้ชมครับก็คือค่าเก่าของผมตั้งไว้ประมาณนั้นผมก็ตั้งประมาณนั้นผู้ชมครับโอเคฟ้า โอเคครับเสร็จ แค่นี้ผู้ชมครับคือตั้งเป็น ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดแปด เฉยๆหลังจากนั้นบันทึกผู้ชมกดบันทึกด้วยนะตั้งค่าอะไรเสร็จอย่าลืมกดบันทึกผู้ชมพอกดบันทึกเสร็จปุ๊บปิดไปป้าบเรียบร้อยบันทึกตรงนี้ด้วยผู้ชมครับเพราะถ้าไม่บันทึกตรงนู้นมันจะเป็นอย่างนี้เห็นว่ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ที่หน้าจอผู้ชมครับเห็นว่าพวกปุ่มพวกอะไรเงี้ยเห็นในตรงนี้ผู้ชมครับปกติเราจะคลิกขวาใช่ไหมถ้าเราคลิกขวาจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้แต่เราไม่คลิกขวาผู้ชมครับเราคลิกซ้าย คือคลิกธรรมดาเหมือนคลิกยิงผู้ชมครับมันจะขึ้นหน้าจอนี้มาให้เราเลื่อน หายไปแล้วผู้ชมครับเห็นป่ะเนี่ย หายมาแล้วเราก็จะไปลอง BlueStacks กันผู้ชมว่าลื่นไหมผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมพาไปลองในโซนเลยกันนะผู้ชม คลิปนี้ยาวนิดนึงผู้ชมครับคือยาวจริงๆอ่ะคือบอกเลยว่า ทำยาวมากผู้ชมครับ เออ เดี๋ยวผมก็จะ stream ผู้ชมง่วงนอนมากเลย เราก็จะมาดูผู้ชมว่ามันจะ ลื่นไหม ถามว่ายิงหัวดีไหมครับพี่ BlueStacks ก็แล้วแต่คนชอบผู้ชมครับ แป๊บนึงผู้ชมครับเราก็ต้องลองให้หลายปืนผู้ชมครับก็เอาเป็น ปืนอะไรดีวะ ซื้อปืนพกไว้ด้วยผู้ชม แล้วก็ เฮ้ยมีแผนที่ดูท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ โอเค โดยรวมมันก็ลื่นอยู่ท่านผู้ชมครับ ไปลองคนกันหน่อยท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ มีคนไหมวะ มีห้าคนท่านผู้ชมผู้รอดชีวิตห้าคนอ้าหน้าต่างนี่วะ เฮ้ยน้องยังไงน้องยังไงครับระยะจุบระยะจุบโอ้โหไม่หัว โอ๊ยโอ้ หนึ่งครับหนึ่งครับ คือพี่ไม่ได้ใส่ยิงหัวนะครับการตั้งค่าของพี่ก็คืออาจจะไม่ได้แบบยิงหัวจ่าผู้ชมมันแบบอัดตัวผู้ชมแต่น้องไม่ใส่ยิงหัวน้องจะตั้งให้ยิงหัวก็ได้ผู้ชมครับ เออ ถ้าใครที่เป็นสายยิงหัวอาจจะตั้งเอ่อไอ้ค่าแกน x แกน y ไอ้ ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดแปด ขึ้นนิดนึงชมแต่พี่ไม่ใช่นะครับพี่ก็จะตั้งประมาณนี้ผู้ชม มาไหนคนที่ยิงคนอื่น ก็จะประมาณนี้ผู้ชมมันก็ถามว่าลื่นมันก็ลื่นอยู่นะผู้ชม ลื่นระดับหนึ่ง เฮ้ย เออต้องขออภัยครับคือแบบถ้าเห็นว่าเอ้ยพี่ครับทำไมมันดูติดติดขัดขัดเพราะว่าไม่ได้เป็นที่โปรแกรมนะครับแต่เป็นที่พี่นะครับพี่ พี่ก็ไม่ได้ใส่กันหัวด้วยพอยิงแล้วคือแบบว่าจะให้แบบว่าสับปืนวิ่งแบบคนอื่นมันยากครับผู้ชม เอองัดไม่ขึ้นคุณผู้ชมครับ แต่โดยรวมก็ลื่นอยู่คุณผู้ชมครับโอเค ถ้าถามว่าลื่นไหมผมว่า BlueStacks นี้ก็ลื่นอยู่คุณผู้ชมถือว่าลื่นอยู่นะครับคือแบบลื่นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ดีกว่า BlueStacks ห้าก่อนๆคุณผู้ชมเพราะว่า BlueStacks ห้าก่อนๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเมาส์หลอนมากคุณผู้ชม แต่นี่คือแบบว่ามันก็ไม่หลอนมากคุณผู้ชมคือแบบว่าเมาส์ไม่หลอนเลยอะแต่ถามว่ามันต้องรีเมาส์บ่อยไหมครับพี่ก็คือแบบ แล้วแต่คุณผู้ชมคือพี่ติดนะครับคุณผู้ชมครับคือพี่เป็นคนที่ติดแล้วอะ พี่ก็เลยแบบว่ารีเมาส์บ่อยคุณผู้ชมครับ มันก็ไม่เห็น อ๋อ โอเคคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นสายงานหัวจริงๆน้องน่าจะเล่นง่ายคุณผู้ชมแต่ว่าพี่ไม่ใช่สายงานหัวก็เลยเล่นประมาณนี้คุณผู้ชมก็ ตั้งค่าก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมการโหลดก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับก็เท่านี้ก็น่าจะหมดแล้วคุณผู้ชมครับการกดโคโน่ก็กดได้โอเค เปลี่ยนปืนไวแล้วก็เปลี่ยนปืนธรรมดา หรือจะลองมาเล่นเปลี่ยนปืนไวเป็นตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยลองเปลี่ยนคุณผู้ชมโอเคตามนี้คุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยคุณผู้ชมก็ เรียบร้อยคุณผู้ชมมาสอนโหลด BlueStacks ห้าโหลดอะไรเรียบร้อยคุณผู้ชมก็ โอเคเอาเป็นหน้านี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะ stream ช่อง pjtpe สองคุณผู้ชมไป stream สร้างห้องใครอยากเล่นสร้างห้องด้วยอยากดู BlueStacks ห้าลื่นแค่ไหนก็ ไปดูได้ที่สร้างห้องคุณผู้ชมครับโอเคนะครับไปแล้วบ๊ายบาย